เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้ไอ้นี่ก็ตีกูจังเลย <laughs> อ่ะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับผมก็จะมาพาทุกๆคนนะครับไปทำการฟาร์มกันคลิปที่สายฟาร์มนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมชอบดูแน่นอนเนี่ยเกี่ยวกับการฟาร์ม วันนี้เราจะมาฟาร์มที่สนามบอลโรงเรียน เอส จี เนี่ยครับก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็จะมีเจ้าตัวอ้วนซูโม่นะครับแล้วก็จะมีเด็กๆนะครับที่มาเล่นใหม่นะมาขอตี้นะครับเดี๋ยวรับตี้ก่อน อ่ะแล้วเราก็จะเริ่มฟาร์มนะครับตอนทุ่มยี่สิบห้านะครับจะฟาร์มเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชมนะว่าจะได้แร่กี่เม็ดนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มฟาร์มเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับไป ไปลุย นี่ครับเป็นอาชีพดาบนะที่รีมาใหม่นะครับเป็นดาบพาวนะครับก็ damage แรงเนี่ยคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับไปเริ่มฟาร์มนะครับ นี่ฮะก็มีคนมาลงมาเล่นนะเดี๋ยวเรากล่อง อี พี เขาแล้วกันล็อกด้วยอ่ะไปวิ่งฟาร์มครับคุณผู้ชมครับ ส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมนะก็จะให้หานะโบดงโบแดงนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีเด็กอย่างเงี้ยเราก็ดูดโบเด็กเอาแล้วกันนะครับนี่ครับเด็กทีเดียวเวลขึ้นเลยเป็นไง เก็บเก็บเก็บอ่า ช่วยกันลากหน่อยช่วยลากหน่อย จัดไปฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะ อ่าเราก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเราจะเดินวนรอบลงนี่ดีกว่าฮะเป็นตัวยูอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปนี่ครับวนรอบหนึ่งนะ โอเคไป ผมก็จะไล่ตีไปเรื่อยๆครับรอบสนามนะวนไปเรื่อยๆครับ ปากเขาให้เป็นไงล่ะขี้ด้วย นี่ครับเราก็ฟาร์มวนไปฮะ รอบสนามเนี่ยครับ เห็นเขาว่ามัน drop ดีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเห็นคนลงในกลุ่มเนี่ยครับเลยมาฟาร์มบ้าง จัดไป ตัวพระลุงไม่อยู่แล้ว ตัวพระลุงไม่ว่าเอาดาบมารีวิวบ้างวันนี้ฮะ เอากล่องปูนอยู่เนาะไม่ต้องเปลี่ยนหรอก วันนี้ครับผู้ชมครับก็เป็นวันที่ สิบห้านะครับวันก่อนวันหวยออกนะ ใครที่มีลงมีเลขอะไรก็อย่าลืมไปซื้อกันนะผู้ชมนะ <laughs> เงิน เอ็ม ตอนนี้นะครับอยู่กันราคาขายนะครับประมาณเจ็ดสิบห้าราคารับเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสองนะ วันที่สิบห้ามีนานะครับโอ้โหเงิน เอ็ม แม่งราคาพุ่งครับพุ่งจัดเลยผมบอกเลยนะ ตอนนี้ใครที่มีเงิน เอ็ม เยอะนะครับถือว่าเก็งกำไรได้เลยนะตอนนี้นะผู้ชมนะ ลากก่อนลากก่อนมามา ฟาร์มไปเรื่อยครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยครับเนี่ยครับก็ตีวนไปฮะ พาเด็กไปด้วยครับไม่เสียหาย <laughs> อ่ะโอเคครับผู้ชมครับก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ เดี๋ยวนี้เอาให้เด็กแล้วกัน อ่ะไอ้หนุ่ม เอ็งมาช่วยลูกกูตีก็ได้ถ้ามึงอยาก <laughs> ไปฮะฟาร์มต่อไป ไม่รู้จะได้แร่หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะวันนี้นะภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับอย่างน้อยเราต้องหาได้สักเม็ดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะหนึ่งชั่วโมงเลยครับ มอนมันก็ช่างปะปายเหลือเกินฮะ มันไม่เหมือนไอตัวพระไงคุณผู้ชมนะตัวพระเนี่ยมันจะ มี buff วิ่งลงวิ่งเร็วนะมันจะฟาร์มสนุกกว่านะ อันนี้ก็เจ็ดสิบห้าบวก <laughs> อุ๊ยมาแล้วคุณผู้ชมเฮ้อ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเม็ดแรกมาเลยครับไวใช้เวลาไปประมาณสิบกว่านาทีครับ เอาจัดครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับในโรงเรียนก็ฟาร์มได้นะคุณผู้ชมนะเห็นไหมมันก็ drop เหมือนกันนะ วันนี้ drop มาไวจัดเลยว่ะเดี๋ยวต้องหาเม็ดที่สองแล้วคุณผู้ชมนะ เสร็จภารกิจเร็วจัดเลยวันนี้ แลกอะไรอ่ะ อยากได้เหรอ ได้ครับคุณผู้ชมครับอ๋อมีคนมาอยากแลกจะไปบวกชุดอ่ะเอาไปไป เพราะว่าราคาแปลงตอนนี้มันก็สองแปดนะแพงอยู่นะ ไม่รู้ฮะลุงอยากได้แปลง <laughs> โอเคครับฟาร์มต่อนะครับเดี๋ยวเราเผื่อจะได้สัก สองสาม เม็ดนะคุณผู้ชมนะวันนี้นะ ตันเท่าไหร่ร้อยเก้าห้านู่น พิมพ์ขาวก็ได้ เผื่อให้คนอื่นช่วยตอบบ้างปัญหา <laughs> ไปแล้ววนไปเรื่อยครับมีคนมาช่วยฟาร์มครับวันนี้ใจเขาใจเรานะ นี่ครับเราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยครับวิ่งวนไปครับตอนนี้ฮะตีมอนไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆนะนักฟาร์มนะครับ วนมาครับเราตัวเรามายืนดักมอนไว้ครับเนี่ยพอมอนเกิดมันก็มากองตรงนี้เห็นไหมฮะ เราก็ตีไป อันนี้แนะนำนะคุณผู้ชมครับใครที่จะฟาร์มเนี่ยก็หา พวกตัวที่มีโบแดงมาฟาร์มเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสมากกว่านะถ้าแบบไม่มีเนี่ยมันจะน่าจะได้ช้ากว่า เดี๋ยวให้ไอ้หนุ่มนี่ไปรับ quest ก่อน อ่ะใครยี่สิบหกก็ไปทำ quest ออกได้นะคุณผู้ชมครับถ้ามาเวลตรงนี้นะ เวลก่อนเวลก่อน นี่ครับศูนย์รวมเด็กเล็กครับวันนี้ฮะอยู่นอกในโรงเรียน เอส จี ครับใช่ไหม <laughs> งูงูใช่งูครับ ไม่ใช่ไก่เหรอครับแบบเนี้ย <laughs> เห็นอยู่ว่าเป็นงูจะบอกทำไมเนี่ย มาเอาแล้วเอ้ยมีคนมีคนเวลอยู่นะอีกคนนึงเขาพาทำ quest กันอยู่ครับ เด็กเยอะมากคุณผู้ชมนะคนเล่นใหม่เยอะนะครับตอนนี้ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะผมว่า แล้วก็ฟาร์มวนไปครับ เวลตั้งห้าสิบสี่แล้วเหรอใช่เหรอขอส่องดิ โอ้โหชัดเลยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวตายเลย แรงไปหน่อย โทษที <laughs> ตีแรงไปหน่อย <laughs> ไปแล้วไปต่อไปต่อดีกว่า ครับเราก็ปล่อยเด็กๆเขาทำ quest ไปนะครับเราก็ฟาร์มต่อครับเรายังอยู่ในช่วง เวลาในการฟาร์มของเราอยู่นะ แล้วทำไมตัวนั้นมันออกตี้ไปแล้ว อ้าวตายดิ หัวทิ่มอย่างงี้ ห้ามตาย ห้ามตายดิตายก็ล้มเหลวเร็วใช่ไหม ครับในขณะที่คนอื่นเขากำลังทำ quest เนี่ยลุงก็ทำการฟาร์มครับ ไม่สนใจใครครับฟาร์มต่อไป ถ้าเองไม่ตีนะ <laughs> กูก็ตีแรงเกินเอาใหม่ อ่ะ โอ้ตายอีก เราจิ้มดีกว่าครับจิ้มไม่ติดไฟ สู้เขาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มสู้เขา อ๋อ จะเสร็จไหมเนี่ยพ่อหนุ่ม งั้นเพราะฉะนั้นข้าเวลฟาร์มต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ไอ้หนุ่มนี่ตายอีกแล้ว นี่ครับ มีการแบ่งปันตนับกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ลุงจะฟาร์มเนี่ย เองก็ต้องนั่งบรรจง อ่ะตีให้ใหม่อ่ะ สองตัวนี้อ่ะ อ่ะ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ สามสิบ นาทีผ่านไปนะคุณผู้ชมนะ ก็ต้องช่วยเด็กต่อครับ แต่เราได้เม็ดหนึ่งแล้ว ไป งั้นเราก็ทำการฟาร์มต่อครับ ฝนตกอีกแล้วคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะ หน้าฝนหรือไงก็ไม่รู้ ตกบ่อยจัด ดาบไฟลุงก็จะเบาลงเนี่ย โอ้โห เซ็งเลย แต่ถ้าเกิดไม่หน้าฝนนะ ลุงตียับ ทีเดียวตายเลยเหรอ ได้พาวฮะ <laughs> ไปครับ เริ่มฟาร์มกันต่อคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากที่เราแผ่วๆไปช่วงพาเด็กทำ quest นะ ทำการฟาร์มต่อครับ ก็เหลือเวลาอีกห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ ก็ใกล้จะหมดเวลาฟาร์มแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะ ได้มาหนึ่งเม็ดนะครับ ตอนนี้ อยากได้สักเม็ดนึงจังเลยครับ แต่ว่ามันไม่ drop ฮะ แต่ดวงเราจะไม่ดีพอนะ หรือไม่ตัวเราไม่มีโบแดงครับ มันเลย drop ยากนะฮะ สำหรับการฟาร์มคุณผู้ชมครับ เราก็ควรใจเย็นนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราไปแบบ รีบร้อนฟาร์มไปเนี่ย มันจะ drop ยากนะ อย่างนั้นนะ สังเกตมาไหม ต้องฟาร์มชิวๆนะ ตีเรื่อยๆฮะ ตั้งเวลาไว้ครับว่าฟาร์มวันละประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะ แต่ขอให้เรามาขยันฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ของเองครับ ถ้าจะเล่นสายฟรีนะ ถ้าเล่นสายเติมนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเติมเอาหมาครับคุณผู้ชมครับ เอาหมามาก่อนนะครับในช่วงแรกนะครับ ถ้าจะคิดจะเล่นแบบยาวๆนะ ชุดหมาก็อยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ มีหมา หมาบวก skill สัตว์เลี้ยงนะครับ บอกเลยว่าช่วยเยอะมากนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เราเก็บเวลได้ง่ายขึ้นเยอะครับ มี skill ฟื้นฟูครับของหมา เนี่ยเป็น skill นี้ครับเนี่ย แล้วก็มี buff ดามง damage นะครับ ช่วยได้เยอะเลยฮะ ก็เซ็ตสุดคุ้มนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ ใช้หมีนะ ใช้เป็นหมีแบบเนี้ยของผมเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อาหารหมดเราก็ซื้ออาหารเติมได้ โอเคครับผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ ทำ quest ให้เด็กเรียบร้อยนะ เราก็ฟาร์มเราต่อครับ เดี๋ยวเวลาฟาร์มอีกประมาณห้าทีนะ น่าจะหมดแล้วล่ะ น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เม็ดที่สองอ่ะ เดี๋ยวเราลองวิ่งวนอีกทางนะครับ เผื่อมันจะ drop เดี๋ยวเกณฑ์ ตอนนี้ครับเด็กน้อยก็น่าจะทยอยออกนอกเรียนแล้วฮะเวลสามสิบฝ่าแล้วขึ้นช้าเดี๋ยวเราคนเดียวอยู่แล้วครับเก็บเวลเอ้ยฟาร์มต่อ เดี๋ยวคนนี้ทำอะไรเนี่ยอ๋อคนนี้เขาก็มาฟาร์มเหมือนกัน อยากได้อีกสักเม็ดหนึ่งไม่ได้เหรอ มอนเกิดไม่ทันนะคุณผู้ชมนะ ตีเร็วจัด โอ้ย skill ไกลยังอะ ตามมาตามมา อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็น่าจะหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวอัดคลิปก่อน อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ฟาร์มมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้เม็ดเดียวนะวันนี้นะ ยังไม่เข้าเป้านะครับอยากได้สักสองเม็ดคุณผู้ชมฮะแต่เราก็หมดเวลาละฟาร์มแค่วันละชั่วโมงนะครับในโรงเรียน ก็ได้เป็นขัดเงาเล็กนะครับแล้วก็แลกกับเพื่อนไปนะเพื่อนเขาอยากได้ขัดเงานะครับไปใช้เราก็เอาแปรงมานะครับซึ่งตอนนี้ราคาแปรงแม่งแพงกว่าขัดเงาเรากำไรอยู่แล้ว อ่ะโอเคครับเราก็วิ่งฟาร์มสักรอบนึงครับเผื่อจะตกเนาะถ้าไม่ตกเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินละตอนนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ นี่ครับก็มีคน ทยอยมาเดินเล่นอยู่เยอะนะตอนนี้นะสำหรับใครที่ อยากมาเล่นนะครับแลนด์เอเชียนะครับก็เปิดมาประมาณปีกว่าแล้ว คนเล่นนี่ก็เยอะมากนะครับราคาเงิน เอ็ม ก็ยังสูงอยู่นะ สำหรับใครที่จะมาเป็นสายฟาร์มหรือว่ามาเล่นสายกิจกรรมนะครับก็เชิญได้ครับลิงก์โหลดใต้คลิปเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะพาไปฟาร์มที่ไหนนะครับติดตามชมได้เลยครับครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่ะคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้ครับที่ทำการหยุดปิดคลิปไปนะครบชั่วโมงเลยครับตีเล่นอีกประมาณห้าทีนะครับได้มาอีกเม็ดนึงแล้วใช่ไหมนี่โอ้โหก่อนจบนะครับโอเคก็เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยฟาร์มไปประมาณชั่วโมงกว่านะได้มาสองเม็ดนะครับอันนี้ไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นามิช่องเก้าใครต้องการจะซื้อของพอยต์ออนไลน์นะครับลดไปเลยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายเงิน เอ็ม รับกลาง ไอ ดี ไอเทมต่างๆพร้อมเซ็ตสัตว์เลี้ยงสุดคุ้มสำหรับมือใหม่ ติดต่อได้นามิช่องเก้านามิชื่อสีน้ำเงินเท่านั้น